เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ด นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอกสิริปินทรุจิปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้นายเอกพลภูลพิพัฒน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้นายเอกพลภูลพิพัฒน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐคูเวตมาก่อน นายธีรพัฒน์มงคลนาวินเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียนายธีรพัฒน์มงคลนาวินเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอินเดียมาก่อน นายบุญยฤทธิ์วิเชียรพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐอิสราเอลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐอิสราเอลนายบุญยฤทธิ์วิเชียรพันธ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสมาก่อน นางติติพรจิรสวัสดิ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศนางติติพรจิรสวัสดิ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการสำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน ในการนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ก็ขอให้ มี โชคดี มีชัย มีกำลังใจ มีสติปัญญา และพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนของประเทศ ของเรา และกระชับสัมพันธไมตรีตลอดจน ได้ให้ข้อมูล หรือช่วยนะเพื่อการประสานติดต่อระหว่างสองประเทศให้ได้ดีก็ขอให้โชคดีและไปได้ดี